สวัสดีครับ ภาพของทีมวอลเลย์กลับมาบ้าน ภาพชีวิตจิตวิญญาณในสนาม พวกเธอสู้เต็มที่ไม่มีคล้าม จะเต็มที่ทุกสนามไม่ผันแปร สู้ฝึกซ้อมไม่ออมแรงหวังแกร่งกล้า ถึงจะล้าก็เพียงกายค่อยคลายแก้ แต่หัวใจจะอย่างไรไม่ยอมแพ้ ใจแน่วแน่แต่โครงร่างต่างกันไกล ชาติพันธุ์ของไทยเราก็เท่านี้ พยายามทำอย่างดียังไม่ไหว ก็คงต้องพยายามทำต่อไป มันก็คงมีวันได้ดังใจเรา ถึงจุดเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเรียนรู้ หนทางสู้มันยังมีอย่าขาดเขา เมื่อวานนี้ปล่อยมันไปให้ว่างเบา ได้บกพร่องให้เก็บเอาเศร้าทิ้งไป ให้รู้จักผ่องถ่ายขยายผล ไม่วุ่นวายในวังวนจนเฉยไฉต้องช่วยกันสร้างดันหนุนรุ่นต่อไป เป้าหมุดหมายเพื่อชาติไทยไปสากล ซอฟต์พาวเวอร์ที่พวกเธอนี่แหละใช่ ที่นำไทยไปเปิดตัวทั่วถิ่นฐาน เธอคือไทยทั้งกายจิตและวิญญาณ ส่งแรงใจให้ลูกหลานสู้ต่อไปครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ บางครั้งเราต้องขอบคุณ ทางเดินที่ผิดเพื่อให้ชีวิตได้พัฒนา บางครั้งต้องขอบคุณรอยน้ำตา เพื่อจะได้รู้คุณค่าของภูมิคุ้มกัน